เราเป็นประเทศที่นะครับเป็นประเทศที่น่าอยู่น่าเที่ยวน่าศึกษาค้นคว้ารายได้ส่วนใหญ่นะครับเราเป็นถือว่าเป็นแบบที่ไม่ได้รับน้าใ,ใครนะครับในเรื่องของการท่องเที่ยวเพราะเรามีสามารถเที่ยวได้ตลอดทุกภูมิภาคผมคิดว่าอย่างที่คุณชินบอกนะครับว่าเราต้องเอาใจใส่กัน,น,นพอนควรครับ <c oughs> เป็นการบรูรณาการทุกหน่วยงานอย่างเช่นกระทรวงพาณิชย์ดูกันที่ที่คุณชินบอกว่ามีบริษัทเถื่อน ก็ดูด้ว่าตั้งแล้วถือจริงไหมโนมินีไม่เคลียรากับบุคคลใหมแต่เขาโนมินีไงตัวแทนก็ต้องดูว่าการเสียภาษีการดาเนินการธุรกิจเขาเป็นยังไงมันก็ถูกต้องถูกต้องแล้วกระบวนการต่อไปเราว่าอ่ะมันึะอยู่ว่าภาษีเขาเสียแค่ไหนถึงถ้าตั้งบริษัทก็ไม่ได้มีภาษีเพราะคลเนี้ยต้องมีการเสียภาษีปรการคมนะครับแล้วก็การดําเนินการต่อมาว่ากระบวนการที่เขาพฤติกรรมพฤติกรรมของเขาเนี่ย หลอกลวงนากท่องเที่ยวไปเสียเงินในการซื้อของอซื้อของ,องปลอมหรือเปล่ามีอ,อะไรต่างซึ่งกระบวนการเหล่าน,นี้ผมว่าตรวจสอบได้นะในสังคมเราทุกนก็นคือที่สาเหตุที่ตรวจสอบได้ก็คือเพราะมีการร้องทุกข์จากนักท่องเที่ยวหลายชาติอย่างที่คุณตุชินบอกว่านักท่องเที่ยวไปเล่นสก,กีแล้วนะครับเสียนิดเดียวจะเรียกไปสนโขนโชคแล้วก็โขงขูณว่าถ้าไม่ให้อย่างนี้ต้องยามีหลายแห่งหลายครั้งก็ถามว่าแล้วเจ้าที่ตำรวจนะครับเป็นคำถามที่หลายคนเห็นทุกคนนะครับว่า ผมบักจะได้ยินทางรัฐบาลพูดบ่อยๆนะครับว่าบูรณาการเราต้องบูรณาการเราต้องดําเนินการให้มันอย่างถูกต้องโปร่งใสตรวจสอบได้ทาได้ทีเียครับอย่างที่คุณทินบอกนะครับว่าเราจะทําให้ชาวต่างชาติเชื่อมั่นในกระบวนการว่าประเทศนี้น่าเที่ยวแล้วเที่ยวอย่างปลอดภัยเราต้องดูบูรณาการไม่ว่าตารวจท่องเที่ยวนะครับตารวจท่องเที่ยวหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับสำนักงานนะครับหน่วยองบจ ของในพื้นที่นะครับองค์การบริหารส่วนตำบลเพราะว่าในส่วนต่างๆนี่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวการคมนาคมการจัดสรรเรื่องของสุวินีของที่ระลึกท่านแสดงเิียภาพที่มีการสวยงามหรือไม่สวยงามต้องดูแลกันอีกทั้งเยอะแยะสิ่งเหล่านี้และรวมทั้งรวมถึงไกด์ก็คือต้องดำเนินการาบูรณาการที่บอกชอบบูรณาการนะครับเห็นท่านทำทันทีนะครับว่า ภูเกต็ตใช่ไหมคุณตููเก็ตมีทั้งภูกเก็ตพัทยาสม,มสมุยสมุมสมุย,ย,มยซึ่งเป็นแหล่งทําเงินของประเทศทีเดียวครับถามน้อยนะเราจับบูรณาการกันจริงไหม <c oughs> เคยไปดูแลตํารวจที่ทําหน้าที่เหล่านี้ไหมครับบางทีเขาขาดเหลืออะไรท่านช่วยเขาบ้างหรือเปล่านักการเมืองที่เป็นดูแลในหน่วยงานต่างๆที่จะบูรณาการคิดจะบูรณาการเคยจัดงบประมาณไปดูแลเขาไหมตํารวจที่อยู่ในพื้นที่อบจอบตที่อยู่ได้ขาดเหลืออะไรความรู้โน้ตไม่มีและยิ่งต่อไปในเอ c ต่อไปสองปีนะครับ สจังหวัดที่ผมพูดนี่นะครับผมไม่ห่วงเรื่องภาษาแต่ผมห่วงเรื่องการที่ควบคุมการใช้ภาษาและควบคุมการที่คนเหล่านี้ดําเนินธุรกิจที่จะติดต่อให้มันความถูกต้องโปร่งใสและก็เป็นธรรมกับนักท่องเที่ยวค,คืออย่างนี้ตอนแรกเนี่ยผมก็ไม่เชื่อนะครับที่หลายคนก็มาร้องทุกประชาชนหรือต่างชาติมาร้องทุกในรายการเนี่ย แต่หลังจากที่ผมเจอท่านทูตเนี่ยประมาณ10กว่าประเทศแบบพัพวกเป็นสนิตกันอะเขาพูดเหมือนกับนัดก,กันมาเลยแต่ไม่ได้นัดนัดก,ก,กันเลยว่านักท่องเที่ยวของเขาจากประเทศเขาโดนหลอกต้มอ,อย่างนั้นหลอกอย่างนี้นะครับมีไกด์มีบริษัทมานันและบังคับทาไมขึ้นประเทศที่เขาก็จะ เหมือนทัวร์ทัวร์ศูนย์เหรียญสมัยก่อนที่จะจีนเหมือนกันมาทิ้งนัก่องเที่ยวไปทิ้งแล้วก็ไม่รู้จะติดต่อใครได้นั่นแหละติดต่อใครได้ไม่รู้ใครจะช่วยเหลือได้ก็เลยต้องเป็นปัญหาคืองี้จริงๆแล้วตำรวจท่องเที่ยวก็มีหน่วยงานออบจหนูท้องถิ่นสุขการสุขการก็ต้องมีเกี่ยวข้องต้องมีเกี่ยวข้องคนเข้ามือก็ต้องเกี่ยวข้องอิมิเกชันก็ต้องเกี่ยวข้องทุกคนเกี่ยวข้องหมดแล้วบุรณาการก็ยังนะคุณสุทินว่าเขาบุรณาการยังก็ต้องยังจากเรื่องนี้แหละอยากให้เ่าบ โอเคอย่างเช่นใกล้เถื่อนยกให้ยากใกล้คนจีนใครคุมไกลบ้างตอนนี้ก็กระทรวงท่องเที่ยวกระทรวงท่องเที่ยวกีฬาแล้วควบคุมใบอนุญาตมีไหมมีต้องเช็คต้องเช็คดูแลไปต้องมีการ์ดใช่ไหมมีแต่บางแห่งมันไม่มีไม่มีเขอคิวผีไหมผีแล้วใครจะทำตำรวจต้องจับตำรวจต้องจับแต่ทำไมไม่จับก็คือบางแห่งเนี่ยมันก็ต้องดูว่าเขาละเว้นหรือเปล่าบางทีบางทีเนี่ยพอไปจับพอไปแจ้งความปุ๊บบางคนเขาลองทุกมาตำรวจก็ไม่ได้ทำอะไรเลยและบางทีเป็นเรอของ เจออะไรรู้ไหมคุณสินเจอไกด์ของประเทศนั้นนั้นวจัดมาเองมีมีนี่แหไะไกด์เถื่อนที่มาแย่งอาชีพคนไทยซึ่งเป็นปัญหาอีกเป็นปัญหาอีกครับนี่คือสีที่เกิดมันต้องร่วมกันคือจะไปโดว่าตำรวจว่าท่องเที่ยวไม่ได้มันต้องมาร่วมร่วมกันประชาชนด้วยถูกครับเป็นหูเป็นตาถ้าเกิดไม่เป็นหูเป็นตา อนาคตเจ๊งไออันวิชางเขาบอกเรตติ้งอาหารที่อร่อยที่สุดและน่ากินที่สุดในโลกมีประเทศไทยอันดับหนึ่งนะผมภูมิใจมากเราต้งภูมิใจอาหารไทยคืออะไรต้มยำกุ้งพว,พวกพวกผัดไทยข้าวผัดนะครับต้มยำแกงเขียวหวานเนี่ยดังที่สุดอันดับหนึ่งอันดับสองอิตาลีเป็นพวกเนื้อตูพวพวกมะกะโรนีพวกสปาเกตตี้อันดับสามฝรั่งเศสอันดับสี่ฮ่องกงเนี่ยเขาเขาเข,ขาพูดเป็นนั่นมานะแล้วเขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ย แหล่งมีคนที่มีคนที่ใจดีที่สุดหน้าเที่ยวที่สุดน่าอยูต่ติดระดับเามติดรสอมคือไหนรู้ไหมกรุงเทพกรุงเทพใช่ใช่กรุงเทพท่องเที่ยวน่าตั้งใจสุดแล้วประเทศไทยประเทศที่คนต่างชาติถือว่าถูร้อนที่หนึ่งนะเนี่มาเที่ยวทไทยใช่ใช่ถือว่าถูรวันที่หนึ่งเลยนะฮะต่างชาติเนี่ยมองว่าแล้วเราพร้อมมั้ยังครับที่จะดูแลคนเหล่านี้ครับ นะครับปีนึงเท่าไหร่นะคุณสุธินสาล้านคนใช่ไหม20ล้าน28ล้านเราหวังว่าจะเป็น30ล้าน30ล้านคงจะไปอีกสองปีเขาบอกแล้วแล้วเราจะทํยังไงครับในเรื่องนี้ต้องดูแลเขาเราต้องดูแลเขาอย่างดูแลเขาถึงเวลายังครับต้องบรุาการนี่ยังคืองี้พิชางนิดหนึ่งบอกตรงตูตานอุทูตอ่ะเขารักประเทศไทยแต่เขาเป็นห่วงเสถียรภาพของรัฐบาลการแตกแยกถ้าเกิดประเทศไทยไม่แตกแยก้วท่านผู้ชมไม่ว่าสีเหลืองสีแดงสีนู่นสีนี้มารวมกันจับมือกันเนี่ย ผมว่านะครับประเทศไทยไปรลดเป็นศูนย์กลางเขาเรียกส t r a ิ e g คือศูนย์การคมนาคมการขนส่งนะครับการธุรกิจการบินการทุกอย่างที่อยู่ประเทศไทยเพราะเป็นยุทธศาสตร์ที่สําคัญของ AEC นานาของของอาเซียนแต่ผมถามว่าใครเป็นคนที่ถามให้เสียโอกาสก็คือพี่น้องคนไทยที่แตกแยกนักการเมืองที่เข้ามาแล้วกอบโกยนะครับที่กงนั่นแหละคือผู้ที่ทาจุดทำลายประเทศไทย ผม <S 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 ผมขอเรียนนะครับผมขอเรียนเแต่ท่านผู้ชมด้วยนะครับว่าทุกท่านเลยว่าที่บ้านนี้บ้านหนึ่งที่มักจะมีคํากล่าวของรัฐบาลบอกว่าวันนี้บ้านเมืองเราเนี่ยนะครับมีความเห็นแตกต่างแตกแยกกันนะครับผมอยากเรียนว่าบ้านเมืองเราไม่เคยเห็นแตกแยกนะครับบ้านเมืองเราเห็นแตกต่างแต่พวกท่านอะทําให้แตกแยกใครล่ลครัาทำให้แตกยแยกก็คนไม่ยอมรับความจริงว่าคุณทําผิดกฎหมาย ใครทำผิกดกฎหมายก็ตามต้องได้รับความจัดการตามกฎหมายแต่คุณไม่ยอมรับกฎหมายและคุณปฏิเสธกฎหมายนั่นคือทําให้เกิดกลุ่มแล้วก็สร้างมวลชนขึ้นมาคุณก็คือไม่ยอมรับกฎหมายผมอยากจะเรียนว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมันมีสองอันคร,บนร,นนนรับส่วนรวมและส่วนตัวท่านกำลังทะเลาะกับส่วนรวมหรือส่วนตัววันนี้ท่านจะถามว่าคนไทยทะเลาะกันเหมือนคุณซินบอกทะเลาะกันเนี่ยความคิดเห็นเนี่ยมันเรื่องส่วนรวมหรือส่วนตัวครับนะครับแล้วทุกคนต้องยอมรับนะครับว่า การปัญหาคอร์รัปชันเนี่ยเป็นเรื่องหาของส่วนรวมนะครับไม่ใช่ส่วนตัวและที่คาพูดพูดกันอย่างวันนี้เกลอือจนเป็นที่เรียกว่าอินเทรนมากก็คือโกงได้ถอยทํางานเนี่ยเป็นคําพูดที่เลวมากนะครับเพราะในในโลกนี้ไม่มีประเทศไหนในโลกนี้นะครับเขายอมรับคำว่าโกงหรือคอร์รัปชันเขามีการลงนะครับลงนามสัญญาต่อต้านคอร์รัปชันระดับโลกเป็นเป็นองค์กรระหว่างประเทศนะครับร้อยกว่าประเทศลงนามแม้เราก็เป็นสมาชิกด้วยหมายความว่านักการเมืองไม่มีสิทธิ์โกงนะครับ คุณจะมาอ้างว่าคุณโกงได้และให้คนยอมรับไม่ได้นะครับ<ล>ไม่มีสิทธิ์โกงอีก,อ,กอันในพิชางคือกฎหมายไทยเนี่ยยังอ่อนปลวกเปียกผมฝากถึงท่านสารต่างๆนะครับที่กว่าด้วยความรักด้วยความเคารพคำตัดสินของท่านการที่คนหนึ่งหมิ่นประมาทกล่าวหาคนดีที่ทําให้คนดีเสียหายผมต้องควรต้องติดคุกกล่าวหาลอยๆโดยที่ไม่รู้คนดีเนี่ยที่ไปอยากเล่นการเมืองเพราะคนชั่วมันกล่าวหากล่าวหาใส่ร้ายเขาอย่างนุ่นอย่างนี้มันเสียหาย นะครับเดี๋ยวอินพิจารก่อนนิดหนึ่งขอโทษเถอะพันตำรวจเอกพักกล้ากลางสมอนพระราชธินานามจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งเป็นคุณตาของผมเองเขากล่าวท่านกล่าวท่านเป็นคนปราบขุนหม่อมเจ้าบรวรเดชพลเอกหม่อมเจ้าบรวรเดชททดของผมเป็นคนปราบนะครับเป็นคนที่รับใช้ในเจ้าพญาพหลพลพยุหเสนามายาวนานเป็นคนที่ละา,ายสดก,กับกรม,มหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์คือพักกล้ากลางสมอนเป็นลูกศิษย์ลูกปู่ศุกวัดปากคอมขามเข้าท่านบอกผมบอกปู่บอก ญาติพี่น้องก่อนท่านเสียตอนนั้นผมอายุประมาณ3-4ขวบที่ท่านเสียอายุท่าน86ขวบแปดสิบปีนะครับที่ที่เกาหลีนค้นสวรรค์เขาบอกว่าหนึ่งต้องรับใช้ในปกป้องสถาบันท่านพูดย้ําเลยต้องรักประเทศชาติอย่านําของคนอื่นเข้าบ้านนั่นก็หมายว่าอย่าทุจริตอย่าไปโกงต้องเป็นผู้ให้เกิดมาเป็นผู้ให้ผมยังฝังหัวมาตลอดฝังครอบตระกูลพวกเราเนี่ยฝังมาตลอดแต่บางทีเนี่ย มาเจอเห็นนี้เหตุการณ์ที่ผมไม่เล่นการเมืองเพราะสิ่งเหล่านี้เราไม่ทําเราจะช่วยอยู่เบื้องหลังโดยเฉพาะอย่างยิ่งปกป้องสถาบันอันนี้เป็นที่เคารพด้วยชีวิตของผมของรายการตามหมาความจริงของพี่ช้างด้วยนะครับดังนั้นคนที่กล่าวหาคนที่ดีที่บริสุทธิ์ที่ช่วยชาติบ้านเมืองต่างๆเนี่ยพวกนี้ผมกราบขอให้ศาลลงโทษจําคุกเถอะไม่งั้นมันจะเป็นสิ่งที่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีต่อไป ผมว่าช้างบองไงกฎหมายย่อมเป็นกฎหมายเหมือนที่คุณคิดว่านะครับกฎหมายย่อมเป็นกฎหมายแล้วไม่ใช่กฎหม่มาไหนไหกฎหมายไม่ใช่ไปกดดันสายมาคงภูกสารได้ด,ดังใจแล้วก็บอกเป็นสิทธิตามเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญผมเชื่อว่าในโลกนี้ไม่มีใครก็ทําอย่างนี้แล้วครับทําไมรู้ไหมครับเพราะว่าเขาต้องมีคนกลางยอมรับกฎิกาถ้าคุณคนกลางไม่ยอมปติกาบ้านมันก็จะวุ่นวายอย่างนี้ถ้ามีกองกําลังส่วนตัวทําอะไรอย่างนี้ได้กดดันอย่างนี้ได้ไม่มีใครครับ จะยอมรับกติกาที่สร้างขึ้นเองผมเชื่อว่านะครับว่าสังคมเราเนี่ยจะอยู่ได้ได้วยความผิดอกเห็นใจกันเป็นอย่างอย่างเดียวกันผมอยากจะเรียนนะครับว่าสิ่งหนึ่งที่รายการตามหาความจริงและผมกุลสุทินแล้วผู้ร่วมรายการทุกคนนะครับพ่วงกันมากก็คือว่าทําอย่างไรเราจะให้ความเข้าใจเกิดขึ้นในหมู่คนไทยด้วยกันบนพื้นฐานของประโยชน์ของชาติเป็นที่ตั้งครับเราไม่ได้มองของประโยชน์ของรายการเราหรือประโยชน์ของใครเราไม่เคยมอง หรือประโยชน์ท่านผู้ชมอย่างเดียวเราก็ไม่เคยมองเรามองว่าทํายังไงเราระจะทาให้ท้องระเทอชาติตังที่ตั้งและอยู่อย่างมีความสุขอีกอันหนึ่งพี่ช้างผมก็เพิ่งมารูกจากคุณพี่เวก,กล้าการสมรนึ้งเป็นลูกชายคนเล็กของพันธุ์ฤพักก้าการสมรนเมื่ออาทิตย์ที่แล้วผมโทรคุยแกบอกเขาบอกสุทินรู้ไหมหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปาโมดเนี่ยเป็นลูกชายของหม่อมเจ้าคำลบซึ่งเป็นอดีตเป็นผู้นำกรมตำรวจไปอดีตดีกรมตำรวจ ท่านก่อนเสียท่านหม่อมราชวงศ์คึกฤิดปราโมทไปหาคุณเ,เวกกล้ากลางสมอนที่บ้านที่นครสวรรค์และไปกอดและแกก็ร้องให้นานแล้วก่อนท่านเสียหม่อมราชวงศ์คึกฤทิดปราโมทอดีตนายกรัฐมนตรีคนไทยคราบพคงรู้จักไปกอดคุณเวกตอนนั้นเมื่อก่อนท่านเสียประมาณสองปีแล้วก็ไปร้องให้กับคุณเ,เวกกล้ากลางสมอนบอกว่ารู้ไหมคุณพ่อกล้ากลางสมอนเคยอุ้มผมมาสมัยนั้นที่ตอนนั้นพระเจ้าหม่อมเจ้าคำลบเป็นอดิตดีกรมตำรวจพักกล้ากลางสมอนเป็นลูกน้อง และการเลี้ยงเลี้ยงหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมดกับหม่อมราชวงศ์คริสปราโมดมาผมเพิ่งรู้อบอกรู้ไหมก็มาแล้วร้องบอกคิดถึงพระกล้ากลางสมอที่เคยดูแลฉันมาน่ันเสวกน้ำตาพลากร้องให้นี่คือพูดถึงประวัติศาสตร์ผมยึงนภูมิใจส่วนหนึ่งว่าบรรพบุรุษของเราช่วยชาติบ้านเมืองอยู่ที่ในที่ช่วยเหลือ,อประเทศชาติมาตลอดจอ่อเนื่องยาวนานผมก็เลยอยากให้นักการเมืองเราทุกคนนะครับ,รบทิ้งสิ่งหนึ่งให้กับบ้านเมืองครับสิ่งความถูกต้อง จะริธรรมแความดีงามให้ลูกหลานนะครับว่าอะไรที่เป็นแบบอย่างเป็นสิ่งที่ควรทำไม่ควรประพฤติและไม่มีเยี่ยงอย่างที่ต้องประพฤติต่อไปนะครับสิ่งเหล่านี้เหมือนที่คุณสิน,ภ,สาาสนมมภูมิใจในสิ่งที่พ่อก้าการสมรผมในภูมิใจในนะครับความเป็นตระกูลของผมและรู้ทุกท่านก็มีความภูมิใจที่เกิดปเป็นคนไทยผมก็ภูมิใจที่ผมเกิดเป็นคนไทยผมอยากให้ทุกคนยึดถือคําว่าคุณธรรมและจะได้ทมแ,และก็ความเชื่อในศาสนาตัวเองเชื่อ โดยที่ไม่ไปละเลยละลานหรือไปลุกล้ําในเสร็จในความเป็นตัวตนของศาสนาหรือศาสนิกของศาสนานั้นๆครับเท่านั้นแหละครับความตามรายการตามหางครับจริงอยากถามอย่างนั้นนะครับครับท่านผู้ชมครับรายการตามหาความจริงต้องขับขอบคุณหม่อมหลวงตงุพิฉัยวรุษหรือพี่ช้างซึ่งเป็นผู้ดําเนินรายการร่วมกับผมและจะ ทำกันต่อเนื่องต่อไปโดยไม่ได้ต้องการอะไรเพื่อเป็นประโยชน์ตู่ของชาติบ้านเมืองเป็นสังคมเป็นกระจกเงาให้กับสังคมสะท้อนความจริงให้กับสังคมติดตามโดยไม่มีผลประโยชน์ใดๆแอบแฝงรายการวันนี้เราพูดเกี่ยวกับเรื่องกลุ่มเบียเอ็นกับความลดความรุนแรงได้จริงหรือแล้วก็เตือนภัยอัญกรรมทางทางด้านการท่องเที่ยว ของภูเก็ตต่างๆที่กําลังเกิดขึ้นมากมายวันนี้รายการตามหาความจริงต้องขอบคุณพี่ช้างหม่อมหลวงจนที่เห็นวารุณ์เสียงมากครับพี่ช้างสวัสดีครับขอบคุณครับวันนี้รายการตามหาความจริงลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ